วิธีการนวดหน้าอกหลังผ่าตัด การนวดสามารถนวดได้หลังผ่าตัด 3 สัปดาห์ ให้นวดหน้าอกตามขั้นตอน ดันเข้า นับ 1 ถึง 20 สลับกับดันลงนับ 1 ถึง 20 ทำ 3 เซต เช้า เย็น กดวนรอบๆเนื้อหน้าอกและขอบซิลิโคน นวดวนๆเฉพาะซิลิโคนผิวเรียบเท่านั้น ใส่แถบรัดและสปอร์ตบราติดกันอย่างต่ำ 3 เดือน หากพบอาการผิดปกติ ปวด บวม แดง ร้อน มีไข้ ให้รีบแจ้งและนัดเข้ามาพบแพทย์ทันที